สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันเรื่องสถานการณ์การเมืองไทยนะครับเอ่อช่วงนี้ก็มีความไม่แน่นอนสูงทีเดียว โดยเฉพาะหลังจากที่นายกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นร้อนเลยนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้เราจะมาดูข้อเสนออันหนึ่งที่น่าสนใจมากจากพรรคประชาชนเอ่อมีข้อมูลมาจากการคุยกับคนใกล้ชิดพรรคนะครับ แล้วก็คุณอนุทินด้วย เกี่ยวกับแนวทางที่เขาเรียกว่านายกเฉพาะกิจ
อ๋อ ค่ะ นายกเฉพาะกิจ
ครับ ว่ามันจะเป็นทางออกได้ไหมยังไง
ค่ะ คือแนวคิดนายกเฉพาะกิจเนี่ยนะคะ ก็ถูกเสนอขึ้นมาเผื่อว่าเอ่อหากนายกคนปัจจุบันต้องพ้นตำแหน่งไปจริงๆนะคะ
ครับผม
โดยเขาก็จะมีภารกิจหลักๆ ชัดเจนเลย สี่ ข้อนะคะ แล้วก็มีกรอบเวลาด้วย
มีอะไรบ้างครับสี่ข้อนี้
ข้อแรกเลยคือต้องผ่านร่างพรบงบประมาณให้ได้
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะจำเป็นเร่งด่วน
ใช่ครับสองก็คือเอ่อเรื่องความสัมพันธ์กับกัมพูชาต้องคลี่คลายให้อยู่ในระดับที่เอ่อพอรับได้บริหารจัดการได้
อืม ค่ะ สาม ผลักดันร่างพรบประชามติ อันนี้ก็อยู่ในสภาแล้วนะคะ
อ๋อที่ค้างอยู่
ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสำคัญเลยคือต้องยุบสภาภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
ยุบสภาสิ้นปี น่าสนใจตรงเงื่อนไขที่ผูกมาด้วยนี่แหละครับ คือพรรคประชาชนเนี่ยเขามีสสเยอะสุดใช่ไหมครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เสียง
ใช่ครับ
ค่ะ มากที่สุดในสภาตอนนี้
แล้วข้อมูลที่เราได้มาเขาบอกว่า พร้อมโหวตให้แคนดิเดตนายกคนไหนก็ได้
คนไหนก็ได้ค่ะที่ยอมรับเงื่อนไขสี่ข้อเมื่อกี้นี้
แต่มีแต่
แต่มีเงื่อนไขสำคัญนะคะ คือพรรคประชาชนเองเนี่ยจะไม่เข้าร่วมรัฐบาล
อ๋อ ไม่ร่วมรัฐบาล
ค่ะ ไม่ร่วมแล้วก็จะยังเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมทำหน้าที่ตรวจสอบต่อไป
โอ้โหวันนี้ชัดเจนมากนะครับ คือเหมือนยื่นข้อเสนอพร้อมเงื่อนไขแล้วตัวเองก็ไม่ขอเข้าไปมีส่วนในอำนาจบริหารด้วย
ใช่ค่ะ เป็นการวางกรอบที่แบบเปิดเผยโปร่งใสเลย คือไม่ได้ล็อกสเปคว่าต้องเป็นคนนั้นคนนี้ แต่เน้นว่าใครก็ได้ที่รับหลักการรับภารกิจนี้ไป
ครับ
แล้วการที่บอกว่าไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ย ก็เหมือนเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งว่า เอ้ย ไม่ได้มีเรื่องต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีนะ อะไรแบบนั้น
เข้าใจครับ ทีนี้ก็มีชื่อของคุณอนุทินชาญวีรกูลโผล่ขึ้นมาด้วยในฐานะแคนดิเดตคนหนึ่ง เรื่องนี้มีความคืบหน้าหรือว่าความชัดเจนยังไงบ้างครับ
อืม จากข้อมูลที่เราเช็คมานะคะ คือทั้งฝั่งคุณอนุทินเอง แล้วก็ทางพรรคประชารัฐเนี่ย ก็ยังมองตรงกันนะคะว่า เอ่อ ตอนนี้มันเร็วเกินไป
อ๋อ ยังเร็วไป
ค่ะ ยังเร็วไปที่จะมาคุยหรือตัดสินใจอะไรเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าสถานะนายกคนปัจจุบันก็ยังไม่ชัดเจน ต้องรอตรงนั้นก่อน
ครับครับ
แม้ว่าอาจจะมีข่าวหรือมีคนใกล้ชิดบอกว่า เอ้ย คุณอนุทินก็พร้อมนะ ถ้าสถานการณ์มันผละไปถึงเวลาก็พร้อมทำหน้าที่ แต่ว่าเรื่องเงื่อนไขสี่ข้อนั้นนะคะ ยังไม่ได้มีการคุยหรือตกลงกันเป็นทางการเลย
โอเคครับ ชัดเจนว่ายังเป็นเรื่องของอนาคต แต่แน่นอนข้อเสนอที่มีเงื่อนไขค่อนข้างเอ่อเจาะจงแบบนี้มันก็ต้องมีคนมองต่างมุมกันไปนะครับ
แน่นอนค่ะ
มีฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมองคล้ายๆคุณทอมที่เคยให้ความเห็นไว้นะครับ ก็จะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ เงื่อนไขแบบนี้มันเหมือนเป็นการยื่นคำขาดไปหรือเปล่า แบบ take it or leave it นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เหมือนกดดันไหมอะไรแบบ
อืม ใช่ครับ เป็นการกดดันทางการเมืองไหม แล้วทำไมต้องผูกมัดด้วยล่ะ ทำไมไม่ปล่อยให้เลือกคนที่ดีที่สุดไปเลย เข้ามาบริหารแบบไม่มีข้อจำกัดอะไร
ค่ะ ประเด็นเรื่องคนที่ดีที่สุดนี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าคำว่าดีที่สุดในทางการเมืองเนี่ย เออมันก็เป็นเรื่องนามธรรมนิดนึง วัดผลยากเหมือนกัน
จริงครับ
แล้วฝ่ายที่ตั้งคำถามเขาก็กังวลเรื่องความยืดหยุ่นด้วยนะคะ อย่างเงื่อนไขที่บอกว่าต้องยุบสภาสิ้นปีเนี่ย ถ้าสมมติรัฐบาลเฉพาะกิจทำได้ดีมาก แก้ปัญหาได้หมดแล้วล่ะ
ครับ
จำเป็นต้องยุบไหม หรือว่ามันอาจจะกระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนที่เขาอยากเห็นนโยบายต่อเนื่องอะไรแบบนี้
อืม ก็มีเหตุผล
ค่ะ แล้วก็มีข้อสังเกตด้วยว่า เอ๊ะ หรือว่านี่เป็นแค่กลยุทธ์ทางการเมืองของพรรคประชาชนหรือเปล่า เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบเลือกตั้งครั้งหน้า
อ่าฮะ แล้วฝ่ายที่เขาสนับสนุนเงื่อนไขนี้ล่ะครับ เขามองยังไง
ฝ่ายที่สนับสนุนนะคะ ซึ่งอาจจะคล้ายๆมุมมองของคุณช่อที่เคยพูดไว้เนี่ย เขาก็จะแย้งว่าเงื่อนไขสี่ข้อเนี่ยมันโปร่งใสนะ ตรงไปตรงมา
ครับ
แล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเรื่องงบประมาณ เรื่องแก้ปัญหาต่างประเทศ หรือว่าเรื่องปูทางแก้รัฐธรรมนูญผ่านพรบประชามติ ไม่ได้ทำเพื่อพรรคตัวเอง
อือฮึ
เขามองว่าการที่พรรคมีเสียงสสมากที่สุดเนี่ย มันก็เป็นอำนาจต่อรองทางการเมืองอย่างหนึ่งนะ แล้วการที่เสนอเงื่อนไขแบบเปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ย ดีกว่าไปตกลงลับหลังกันเยอะเลย
อืม ก็น่าคิดครับ
ค่ะ แล้วการที่ยืนยันว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลอีกเนี่ย ก็เหมือนเป็นตัวค้ำประกันเลยว่าจะไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะ แล้วก็จะช่วยกันดันให้ทำตามสัญญาจริงๆ
ครับผม
เขายังอ้างถึงกรณีในอดีตด้วยนะคะ อย่างคุณอนันต์ปัญญารชุนที่เข้ามาเป็นนายก ก็มีภารกิจหลักๆ คือจัดการเลือกตั้ง ยุบสภา ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่
อ่า ครับ มีบรรทัดฐานอยู่บ้าง สรุปแล้วดูเหมือนว่าเป้าหมายสำคัญ ปลายทางของข้อเสนอนี้ ก็คือการไปสู่การยุบสภาภายในสิ้นปีนี้
ใช่ค่ะ หลักๆ มากจะเป็นตรงนั้น
ซึ่งมันก็ไปตรงกับผลโพลหลายสำนักเหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อยากให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นนี้มันก็มีข้อถกเถียงต่อมาอีกว่า แล้วระหว่างการทำตามเสียงเรียกร้องให้ยุบสภาตามโพลกับการที่ต้องเอ่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้ประชาชนก่อนเนี่ย อะไรมันสำคัญกว่ากันนะตอนนี้
นั่นสิครับ
แล้วก็อย่าลืมว่ารัฐบาลปัจจุบันเองก็มีความเปราะบางอยู่แล้วนะคะ อย่างเรื่องสภาล่มตั้งแต่วันแรก ๆ ที่เปิดประชุมเนี่ย ก็เห็นชัดๆว่าการคุมเสียงข้างมากมันก็ลำบากอยู่
ครับผม สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังต้องจับตากันใกล้ชิดนะครับ แนวคิดนายกเฉพาะกิจ พร้อมเงื่อนไข สี่ ข้อจากพรรคประชาชน ก็เป็นเหมือนข้อเสนอหนึ่งที่โยนหินถามทางเข้ามา
ค่ะ ในภาวะที่มันดูเหมือนจะยังหาทางออกไม่เจอ
ใช่ครับ แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อว่ามันเหมาะสมหรือไม่ เป็นประโยชน์ส่วนรวมจริง ๆ หรือเป็นแค่เกมการเมือง
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ นอกเหนือจากตัวเงื่อนไขเองเนี่ย คือเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับ กระบวนการต่อรองทางการเมืองไทยในภาวะวิกฤตแบบนี้
ครับ น่าสนใจ
การที่มากำหนดเงื่อนไขกันแบบเปิดเผยโปร่งใสต่อสาธารณะแบบนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นแนวทางใหม่เป็นบรรทัดฐานใหม่ของการเมืองไทยในอนาคตหรือเปล่า
หรือ
หรือว่าในทางกลับกัน การวางกรอบที่มันดูตายตัวเป๊ะๆแบบนี้ มันจะยิ่งเสี่ยงทำให้เกิดทางตันมากขึ้น ถ้าไม่มีใครยอมรับเงื่อนไขเลย เมื่อเทียบกับการไปเอ่อเจรจาต่อรองหลังม่าน แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันมา อันไหนมันจะนำไปสู่ทางออกได้ดีกว่ากัน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ต้องติดตามกันต่อไปครับ